ทางบอร์ดของเราที่เกาหลีเนี่ยเขาต้องการให้เราขึ้นรายการผลิตให้ได้ทันต้นปีหน้า
นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ววันหยุดก็เพียบเลย
หรือว่าไม่ทัน
ค่ะคุณสุรศักดิ์ไปต่างจังหวัดกับวันศุกร์13คุณสุรชัยติดคิวงานแต่งนะคะคุณสุรเชษฐ์ว่างทุกวันนะคะ4 ทุ่มถึงตี 4เดี๋ยวหนูเช็คเวลานอนคนอื่นก่อนนะคะว่าเขานอนกันตอนไหนบ้าง
ตกลงให้ผมโทรไปแจ้งเขาเลยไหมว่าเราทำกันไม่ทัน
จำได้ไหมผมจะได้ save ไฟล์งานที่คุณจะต้องทำให้ แล้วฝาล่ะ
ใช้ฝา save เหรอ
เขาอาจจะไม่อนุมัติโบนัสสำหรับปีนี้ก็ได้ เอ๊ะหรือจะทัน
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำงานนี้ผมขอให้เสร็จภายในวันศุกร์จนกว่างานจะเสร็จทุกคนต้องลืมวันลาไปได้เลย
สบายใจละ
ค่าแท็กซี่ก็ไม่เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ซ่อมจะเอาเงินไปซื้อ home theater เนี่ยนะ
ฉันเนี่ยเห็นกับตา
อย่างที่เจ๊บอกเลยว่ามันชอบเอาเงินไปบำเรอตัวเองอะ
ดิฉันนันทพรไม่เคยว่าเลย
เจ๊พูด
จู่ชอบมีงานแบบไปประชุมเมืองนอกอะไรเงี้ยแม่แค่นี้นะเดี๋ยวคนขับรถผมมาแล้วแค่นี้ก่อนนะแม่
ไทม์ไลน์ที่คุณให้ผมมามี2อันคือ timeline ล่าสุดกับ timeline final ตกลงอันไหนล่าสุดกว่ากัน
อันล่าสุดก็ต้องชื่อล่าสุดสิคะ
แล้ว final ล่ะ
แปลว่าสุดท้าย
You are an angel.
Angel.
Yeah. ตรงไหนฮาร์ดดิสก์พังแล้วเนี่ยเปิดอะไรไม่ขึ้นเลยว่ะ
ไฟล์ที่จะ present พรุ่งนี้ทั้งหมดเลยครับ
งานของบริษัทต้องทำกันเป็นทีมผมไม่ยอมให้งานมาพังเพราะคนคนเดียว
พวกเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับไม่ใช่ทาสของบริษัท
อะไรอะเดือนชนเดือนอีกแล้วเหรอเจ๊
iPad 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 เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ
ได้เครื่องกรองน้ำก็ดีนะคะเพราะว่าน้ำบริษัทนี้แม่งโคตรเค็มเลย
เอ๊ะ หรือว่าไม่ทัน
โอเค
ค่าแท็กซี่ก็ไม่ให้เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ให้ซ่อม ฮะ ค่าแท็กซี่ก็ไม่ให้เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ให้ซ่อมจะเอาเงินไปซื้อ home theater แน่เลย
ฉันเนี่ยเห็นกับตา มึงต่อ ฉันเนี่ยเห็นกับตา
ไม่ต้องฉันแล้ว
ค่ะ คุณสุรศักดิ์แปลงจังหวัดกับสุข13คุณสุรชัยติดคิวแต่งนะคะ คุณสุรเชษฐ์ว่างทุกวันนะคะ4 ทุ่มถึงตี 4ตื่นมาเช็คเวลานอนคนอื่นก่อนนะคะ ว่าเขานอนไปตอนไหนบ้าง
Action
เอาใหม่
ยัง Action.
เหนื่อย